โอ้ นี่ โอ
หลายอยู่เนาะหลายอยู่เนาะ
้ โอ้ ของหลาย
โอ้ใส่น้ำเกลือไปแล้ว
ใส่รถใส่นำกันนี่แหละ
มันจังแซ่บ แลแห้งมาเนาะ
อียะ
อ้าว
มืออาชีพ แมงยงเยอะ
กัดมือ
กัด หมกหอยเต็มคู่ หมกอะไร
แต่กระเด็นให้โต
ตั้งแต่ได้หลายของอีก ต้มส้ม
เดี๋ยวไปล่างก่อน
สบายทุกคนพบกับช่อง TonoeChannel เนาะ ตอนนี้บ่าวโน็ดอยู่ที่บ้านจานผาเนาะ ปกติฟานทอง ฟานทองปกติอยู่นี่เซาเฮ็ดแล้ววะ
ยังคือเก่าหั่นแหละ
ยังคือเก่าอยู่เนาะนี่เนาะนี่เพิ่นเฮ็ดตู้เนาะ เฮ็ดตู้ขายเด้อใครสนใจก็สั่งตู้ได้ อุปกรณ์เซฟเพิ่นเนาะครบวงดนตรีเนาะ มีรถฮุนไดแก้เครื่องพร้อม
ครึ่งหนึ่งครึ่ง ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไว้ถึงบ้าน
ตอนนี้เฮาสิไปการตั๊กแตนแล้วก็
กันหอย
งมหอย คาดว่า
โอ้ฮะ
เต็มบ่
เต็มเต็ม
เต็ม <laughs> ว่าซั่นดิ ไป ติดตามชมนำกันต่อไปว่าสิได้หรือบ่ได้ ไป เจ้าถิ่นพาเลยย่างก่อน เอาไต่โคมก่อน นี่ Let's go ไปไป ตอนนี้เราเจอกระปอมท่านผู้ชม เห็นบ่กระปอมนะ กระปอมกระปอม
เรียบร้อย ตัวแรกแห้งมาเนาะ
ป๊าด อียะ
อ้าว ไปปลอมไปก้อย
เดะเข้าไปแล้วนี่หมานหมาน ก้อยกระปอมก็เสียบเด้
พูดเลย
นี่ เรียบร้อย ตัวหนึ่งแล้ว กระปอมกระปอมกระปอมคอบ่แดงเนาะเพราะว่ามัน บ่มีแดดเนาะมันคอบ่แดง นี่เรียบร้อยไป การเครียดวะ
โอ้บ่เห็นจะเครียด บ่มีวะ
ได้หลายวะ
บ่ไหลดอกบ่มี
บ่มีเลย
บ่มีบ่มีบ่เห็นดอก กระเป๋าลูกค้าเครียดนี่นะ
มันยังบ่ออกเนาะ
บ่เฮ็ดไปวัน
โอ้คุณ หอยลายวะ
ข้างหน้านี่นี่เอาไหม
เกือบมั้งวะ เบิ่งหอยดูหลายบ่หอย มีปีกบ่นี่ อุ้ย โอ้ หอยแดงบ่นี่
มีตัวบักใหญ่
โอ้โธ่ อุ้ยเจียวก้อยเนาะก้อยหมักหอย โอ้เขางามอยู่เนาะเขานี่ เขาหน้าปีเนาะ ข้าวกำลังงามกำลังเขียวท่านผู้ชมเขียวอมพุ่มอยู่ ในน้ำมีป่าในนามีข้าว ไม่เจอค่อยมีเจ้าในเจ้าจะมีค่อยบ่นั่นเป็นก่อนเสย <laughs> ใช่
นี่
เอียง
ตั๊กแตนเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
นี่นี่ นี่นี่
หนึ่งหนึ่ง เตรียมเตรียมเตรียมปั๊บเก็บโอ้ตัวกับมือไวอยู่เนาะ
แม่นเนาะ
นี่ ปิ้งปิ้ง โอ้ได้กราน
ของแมงอีโย
แมงอีโย
แมงยิงโย
แมงยงโย
มันห้องจี๊ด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 คั่วกินนี่แซ่บ
มัน กบกล่อมรสมะมินี่ซื้อปานนี่ซื้อปานมาจากนี่มีปานซื้อปาน เอากันได้อยู่บ่ มืออาชีพ ทานบ่
หัน
เอ้ามันก็ได้การ
เสียงมันห้องจี๊ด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 นี่ บ่เหลือ
ไป เธออยู่บ่จาน มันรักเนาะเข้าไปไกลไว้เนาะคุบบ่ได้เนาะ บ่ถือ บ่มานเนาะ <laughs> ได้แล้ว โอ้ไม้ตีเขียด เขียดมันรักแห้ง จะตีเอา ปีสิแบบบ้านๆเนาะ หากินตามธรรมชาติ ตามทุ่งไร่ทุ่งนา มีความสุขท่านผู้ชม ตื่นเช้ามาฟังเสียงกบเสียงเขียดเสียงนก แหนเบิ่งทุ่งหญ้านี่เขียวๆตอนเช้า ที่ก็อยู่ในเมืองเนาะ มลพิษควันรถ ขี้ฝุ่นโอ้ อยู่บ้านนอกนี่สบาย กินตามธรรมชาติ อายุก็ยืน พร้อมน้อย วิ่งเดวๆเดวๆ
นี่ให้เก็บไปแจกไก่ ให้ไก่กินมีกำลังวังชาเอามาอีกแล้ว
เนี่ย กระแตนตั๊กแตนยงโย่
ใส่ โอ้สองตัวสองตัว
ใช่ใช่ใช่
มีตัวนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือ นี่วิสามัน เข้าไป เข้าไป
โอ้สามตัว
โอ้มาหอยหลาย
ไหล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  ตามนี้
โอ้ยดิ นี่ กรึบโอ้นี่ โอ
ไหลเนาะไหลเนาะ
้ โอ้หลาย
โอ้ใส่น้ำเกลือไปแล้ว
ใส่รถใส่กันนี่แหละ
มันจึงแซ่บ
ไม่ได้กินเกลือมากินหอย
โอ้มันจับอยู่
โอ้ จับกบเข้า
จับเลย จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหาบ
ใส่โคกเต็มหาบ
มาซอยกันปราบ
มากินหอยอัปปี
เนี่ย
โอ้บักหอยใหญ่
เป็นของแก้มอย่างดี
โอ้ มันเริ่มเทิมเลย
มันแสบอีหลีหอยจีแก้มเรา
น่านเป็นเพลงเสยเพลงเขาดอก
มาเด้อมาจี้หอยกันเด้อ
อยู่บ้านนอกนี่ท่านผู้ชม ออกนอกบ้านก็มีน้ำกินแล้วทงไห้ทงนาเป็นบ่จาน
แม่น
บ่ได้หายากคือในเมืองเด้ต้องได้ซื้อเด้ไปตลาดเด้ ถ้าบ่มีเงินนี่บ่ได้กินบ่มีเงินน่ะบ่อีหลีนะ คืออยู่บ้านเฮานี่อยากกินข้าวบ่มีกินแท้ๆก็ เข้าไปก่อนเอาไม้เนาะไม้มาแกง อยากกินหอยก็เด้ออกมาทุ่งนานี่ก็ได้กินหอย อยากกินปลาก็เอาแหไปบ้านแหตึกเบ็ดตึกกระดุงเนาะ
ปลาซิวเด้
ก็ได้กินเลย
ปลาซิวน่ะ
โอ้
มา
เอ้ยก้อยคักได้ปลาซิวนี่
อ้าวพวกหลายๆ
เฮ็ดได้แล้วมันห้องแหได้อยู่บ่ แหที่ แหที่เฮาได้
ต้องมีแนวกวด
เอาแย่งกวดบ่
แนวกวดถึงจะได้กิน
ยิบไปซื้อเป็นแมปมายิบไป บ้านนอกบ้านนามันก็สุขสบายแนวนึง
โอ้ยฟังเสียงเขียดห้อง
สบายแม้มันว่า บ่ได้แข่งขันกับไผ อยู่ในเมืองก็ได้แข่งขันกันได้ตื่นแต่เช้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เนาะ
คันบ่ดีบ่เด่นแล้วเขาบ่จ้าง
<laughs>
มันก็บ้านนอกก็สบายนึงแต่ว่า สบายว่าแนวกินก็บ่อึดแต่ว่าเงินบ่มี
แม่น
หาเงินยาก
ถูกต้อง
มันก็สบายคนละแบบ แล้วแต่ชีวิตของไผของมันแล้วเลือกแล้วแต่สิเลือกเอาเนาะ มักอยู่แบบพอเพียงบ่หรือว่ามักแบบหรูหรามาเฮา ก็แล้วแต่เขาสิเลือกเอาแต่สำหรับข้าพเจ้าเองก็มักแบบพอเพียงเนาะ
บ้านเนาะ
อยู่แบบเรียบง่าย ในเมืองก็อยู่แต่ว่าบ่อยู่มีความสุขเท่าอยู่บ้านนอก นี่ได้อีกแล้ว ในเมืองก็มันก็สะดวกสบายแต่ว่า มันก็บ่มีความสุขเท่าอยู่ ชนบทอยู่บ้านนอก เพราะมันบ่ได้แข่งขันกับไผนะตื่นมาจะเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ตื่นสายก็ได้หรือตื่นเช้าก็ได้ แต่ว่าอยู่ในเมืองต้องได้ตื่นแต่เช้าเพื่อไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแม่นบ่จาน
แม่นแล้วจ้ะ
แม่นนั้นน่ะได้
เฮ้ยตัวนี้นั่น
โอ้หยัง
ไปแล้วไปแล้ว
หยัง
โอ้ย
หนู
บ่ตัวหยัง
ตัวหยัง
<laughs>
งูวะ
บ่นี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 ่
หยังไง ตัวหยัง
ตัวยังดำๆนี่
อนาคอนดา
จิ้วจิ้วจิ้ว
อนาคอนดา
จิ้ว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 
เฮ้ยตัวยังจับมาดูจับมาดู แมงดาวะเต้า
โอ้โห
แมง ตัวยังวะ ตัวยังนี่เอาว่าคือดินแห้งเนี่ย เสร็จละ
โอ้ไปละ
กระป๋อมน้อย
จระเข้
จระเข้ฟาดหาง ไปให้ไก่กินวะ
ไม่เคยกิน
ไก่ตีกิน
แมน
กินแล้ว
มีพลัง
มังซา
แข็งแรงคึกคัก
ปีกกระพึ่งกระพึ่ง เตะนี่บ่มีเมื่อยบ่
มันก็เมื่อยคือกันนั่นแหละ
<laughs> เดี๋ยวกินแล้วเตะบ่มีเมื่อยเป็นตาซื้อไปเลี้ยง ตีบ่มีเมื่อยนี่กระดูกเล็กวะไก่ดูกเล็กนะ เตะเข้าไปเชียงตั้งตั้งแล้วไก่แต่งอะนะ
มาอีกแล้ว
กระดูกเล็กโอ้นี่ว่าไปให้ไก่กินบ่
นั่นแหละ
คนกินบ่ไหววะ
คนกินมันน้อยโพด
น้อยโพดบ่
<laughs> ต้องใหญ่กว่านี้
เอา เข้ามา ไปให้ไก่ตีเพื่อนว่าจานปานนี้เฮ็ดตู้ขายพร้อมเป็นมือคีย์บอร์ดพร้อมทำงานพร้อมแถมยังเลี้ยงไก่ตีขายอีกครบสุดเนาะ ผู้ใดเป็นเมียนึกว่า ซื้อว่า ลงนรกมันเป็นเหมือนกันเนาะ ผู้ใดได้เป็นเมียถือว่าโชคดีเป็นทุกอย่างเนาะ เสียอย่างเดียวที่ว่าหำน้อย <laughs> เป็นมันทุกอย่างแต่ว่ามันหำน้อย
แต่ไวเด้อไวเด้อ
หำน้อยแต่ว่า LD ว่ะ 4G 4G หรือ 3G
หาจี้เลย
5G เลยมันจะเกินโพด
เบิ้ลเลย
เบิดเลย23แดง4 LD นั่นเนี่ย แงบแงบ บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละ
เนาะ
คำนี้สั้นๆแต่มีความหมายยาวๆแม่นบ่จาน คำว่าซ้ำนี้ก็แบบพอเพียงเนาะ เสียอย่างไรกับชีวิตหรูหราอย่างไร มีกินมีอยู่ อิ่มท้องแต่ละมื้อก็พอละ เห็นเขารวยอีสาเขาบ่แม่น ต้นทุนชีวิตเฮามันต่างกัน เสียงใส่เสียง
ขอเสียงขอเสียง
ไม่ไทยก็มาสิขอเสียงนะ ฟังเสียงฟังเสียงนายพรานตั๊กแตนฟังเสียงตอนนี้ ตาของเขาจ้องไปที่เป้าหมายอย่างเข้มข้นในขณะนี้ ตาของเขาที่แหลมคมและเสียบขาด
มันอยู่ไสวะ
จ้องไปที่เป้าหมาย จ้องจ้องมองมองจ้องจ้องไป
<laughs> มันอยู่ไส
จ้องไปเสียงก็ดังขึ้นแต่เขาก็ไม่เห็น แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขาไม่ถอดถอย
มันอยู่ไส
เขาก็จ้องไป จ้องไปอยู่ไหน
ออกมาซะโดยดี
มามอบตัวซะอยู่ฝั่งโน้นที่จาน เสียงเสียง อยู่ใส่ฟังเสียงฟังเสียง
มีแต่เสียงบ่เห็นตัว
อยู่ลุ่มที่บ่
โอ้ยฝาก
สายตาแรงคมของเขาจ้องไปที่เป้าหมาย
ไกลไกลไกล
ไกลเกินเขาว่า ไม่เอาเลย
เพราะว่ามันเป็นห้องครับไป
ไม่ได้ก็ไปหาหมายใหม่ครับไปสรุปแล้วไม่ได้ครับไป <laughs> ไม่ได้ครับไป
ดู
ยงโย่อะ
เขาห้องว่าเอียงก็เอียงก็
ยังล่ะ กระป๋อมน้อย
จระเข้
จระเข้ฟาดหาง ไปให้ไก่กินวะ
ไม่เคยกิน
ไก่ตีกิน
แมน
กินแล้ว
มีพลัง
มังซา
แข็งแรงคึกคัก
ปีกกระพึ่งกระพึ่ง เตะนี่บ่มีเมื่อยเห็นบ่
มันก็เมื่อยคือกันนั่นแหละ
<laughs> เดี๋ยวกินแล้วเตะบ่มีเมื่อยเป็นตาซื้อไปเลี้ยง ตีบ่มีเมื่อยนี่กระดูกเล็กว่ะไก่ดูกเล็กนะ เตะเข้าไปเชียงตั้งตั้งแล้วไก่แต่งอะนะ
มาอีกแล้ว
กระดูกเล็กโอ้นี่ว่าไปให้ไก่กินบ่
นั่นแหละ
คนกินบ่ไหววะ
คนกินมันน้อยโพด
ไม่พูดวะ
<laughs> ต้องใหญ่กว่านี้
เอา เข้ามา ไปให้ไก่ตีเพื่อนว่าจานปาดนี้เฮ็ดตู้ขายพร้อมเป็นมือคีย์บอร์ดพร้อมทำงานพร้อมแถมยังเลี้ยงไก่ตีขายอีกครบสุดเนาะ ผู้ใดเป็นเมียนึกว่า ซื้อว่า ลงนรกมันเป็นเหมือนกันเนาะ <laughs> ผู้ใดได้เป็นเมียถือว่าโชคดีเป็นทุกอย่างเนาะ เสียอย่างเดียวที่ว่าหำน้อย เป็นมันทุกอย่างแต่ว่ามันหำน้อย
แต่ไวเด้อไวเด้อ
หำน้อยแต่ว่า LD เห็นว่ะ
เออ
4G 4G หรือ 3G
หาจี้เลย
5G เลยมันจะเกินโพด
เบิ้ลเลย
เบิดเลย23แดง4
<laughs>
LD นั่นเนี่ย
อ๋อ
เป็นตายสงสารเขาด้วยเนาะเสี่ยวเนาะ เขารวยนี่ ตายแล้วแต่เงินยังบ่หมด แต่ว่าเฮานี่ เงินหมดแล้วยังบ่ตายอะนะ <laughs> คิดมาแล้วมันสวนทางกันเลยเนาะ เฮานี่ ยังบ่ตายอยู่แต่ว่าเงินหมด มาเขานี่ ตายก่อนปะเงิน
อย่างเฮานี่
หาดีแต่บ่จ่ายเฮานี่หาความจ่ายพร้อม ความสุขเนาะเฮ็ดไป
มืด
ได้10จ่าย20มันสิยากบ่เฮา แม่นบ่
เออ
อะไรก็อยากไป อะไรก็อยากเที่ยวแต่ว่าเงินในกระเป๋ามี10 20,000แผนเที่ยวอยู่เต็มหัวแต่เงินติดตัวบ่ฮอดแสน ว่ามาละร้อยค่ะ ก็ยากมันเนาะเกิดมาซะเดียวบ่มีเงินก็ไป เก็บเงินแล้วก็เที่ยวแล้วก็ไป สภาพผู้สาวจะหนีป้าแล้วบ่มีเงินแต่งเขาเที่ยวหลาย <laughs> สมน้ำหน้ามึงเนี่ยบอกให้เจ้าของเนาะสมน้ำหน้าตัวเอง ไหนจ๊ะมีบ่
บ่มีเลยไม่ได้
เต็มคู่ มันอะไร
แต่ก็เห็นในซอง
ตั้งแต่ได้หลายกว่าของอีกโอ้ เอาไปการคือบ่มีว่ะแล้ว ประมาณเอานี่
พอคู่นี้เต็มเลย
เบิ่งดู
<laughs> คู่นี้
คู่นี้อันนี้ของเฮาไปการนะผู้ชม
เต็มเลย
อันนี้คือของเจ้าไปการตั๊กแตนได้บักหลายหอยบักหลายของเฮาไว้โบบี ใส่ต้มแบบนี้นะ
ตัวปลาคอได้ห้าหกตัวนี่แหละ
นี่พอ
มีปลาคออีก
โอ้
ซำนี้นะบักหลาย
ว้ามีข้าวปลาอีกวะนี่ คือหมานเนี่ยวะ กระปูก็มี
แม่
ปลาคอก็มี
นะซำนี้เลย
ว้าตัว
เออ
มันเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นไป ซ้ำเที่ยว
หากินหมานด้วยนี่หมาน
ฮะ
นี่เด้ นี่
ต้มใส่ซาวจัดปลาคอนี่ต้มใส่ซาวป่ะ
อืมสิให้ไก่
หรือว่าต้มแล้วก็เอาไปกระท่อมใส่
โซ่ด้วยป่าไหนเลย
ให้ไก่กิน
ท่านผู้ชมเบิ่งกระปูนะโตมัน กามัน ซ้ำมาเลยนะโตกับกามบักใหญ่หนูลองมือแยกด้วยจาน
<laughs> ลองมึงแม่ลอง
เดี๋ยวลองแยกก็ได้ แงบอ๋อมันหนีบเบิ่งกาบกระปูจนสิฮักมันหนีบพุ่นน่ะ ลองมือแยกด้วยจาน แงบ แงบแงบป๋อป๋อตัวนี้เกี่ยวนะมันอาก็ได้ออกละอาได้มันเอาเข้าปุ๊บ นี่ปั๊บแต่ท่านผู้ชมมีได้ส่วนเขาออกปุ๊บนี่มันอาปั๊บเห็นป่ะมันอาขึ้นแล้ว มันนี่เอาเข้าให้เบิ่งได้เอาเข้าได้ ปุ๊บ มันนี่ปั๊บอยู่เลนบ่นี่ แข็งตึงเลนบ่นี่ เอามือแง่เบิ่งที่ซ้ำไหนเนาะยันเลือดแตกโอ้มันเล่น
รอบเลย
มันก็สวกเลยใส่หมดหน่วยเลยเนาะ สวกสวก เริ่ม
โอ้มันเริ่มอ่อนแล้ว
มีกลิ่นแล้ว อีสานน่ารับประทานมากเลยครับ ทางนี้น้ำลายแตกจุกๆแล้ว น้ำลายแตกแล้วน้ำลายไหลแล้ว
ลืมปู
โอ้ลืมกระปูเดี๋ยวเอาเลย ลืมสุดเด็ดจังเลยกระปูแช่เกลือใส่ลงไป ไม่อร่อยให้มันรู้ไปค่ะ
ลืมเกลือ
ชั่วชั่ว นี่แหละพี่น้องเขากินที่บ้านเราย่างลงท่งกันได้น้ำกินน้ำหอยได้กระปูมากินได้ปลาพร้อม
เนาะ
บ่คืออยู่ในเมืองเนาะไปตลาดนี่ป้อเสียเงินบ่มีเงินบ่ได้กินจะดี
ลองของลองของ
ซิมซิมโอ้ อ๋อมีไข่พร้อม <laughs> อ๋อเน่งเนาะโอ้ ซิมซิมซิม <laughs> ป้าคนป้าแล้วอ้วอ้วไป
มันฮ้อน
<laughs> เอาเฮ็ด มาจังได อืม อืมอืม อ้ำ จังได
อืม
แซ่บ นัวจางเค็มหวาน ชิมมาแน่เหรอ คำยังไงครับ
อืมใช่เลย เดี๋ยว ไปล้างตัวนั้นเอาตัวนั้นมาใส่ในเดี๋ยวเทคซะ ลอง
พอดีเลย
แซ่บ
มาแล้วมาแล้ว ออกเลย ไว้ แซ่บด้ารสมาเลยนะ
แซ่บเลยนี่
มาลงมือแบบนี้นะ โอ้ ท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หมดสำนี้เนาะขอกินก่อนเนาะ คลิปหน้าจะถ่ายคลิปกินให้เบิ่งตอนนี้มันก็ค่ำพุ่นละ เป็นเวลาโมงยามเขานอนแล้ว9 โมง 10 โมงก็คืนแล้ว พวกเฮาก็สองคน
กำลังกิน
แล้วก็สามคนแต่บ่พากันนอนเนาะเมาน้ำท่อมบ่ <laughs> ยังบ่ได้กินน้ำท่อม ขอตัวกินก่อนเนาะบ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้า ถ้าว่ามักก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับบ่าวโนดเนี่ย
เราโนเซนยิ้ม
บ่าวโนดชนิดโมเมนต์บ่าวโนดตัวโนด Channel แล้วก็บ่าวปามปานทอง ปานทองยัง ปานทองยังมีฉายาบ่
อ่านทองอรสิน
ปานทองอรศิลป์
เอาเยอะสิ
อ๋อยอศิลป์ อ๋อยอเนาะบ่อ๋อยอศิลป์เนาะเครื่องอุปกรณ์เนาะอ๋อยอศิลป์เนาะ อุปกรณ์ดนตรีอ๋อยอศิลป์ อ่ะขอคำว่าสบายดีบ๊ายบายเนาะขอกินก่อน บ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้า บาย
ก่อน